สวัสดีครับ ช่อง torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ผมกลับมากันอีกครั้งนะฮะกันใน map Car Dealership Tycoon นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาซื้อรถ Limited คันหนึ่งกันนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าคันนี้นะฮะ Pagani Huayra R นะ <laughs> ชีวิตจริงก็คือ Pagani Huayra R นั่นเองนะครับ มาดู detail กันสักนิดหนึ่งครับ top speed อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนเกือบ สี่ร้อย นะ ถ้าลงสะพานมานี้ผมคิดว่าน่าจะมีแตะ สี่ร้อย แน่นอน เดี๋ยวต้องไปดูนะ อาจจะไม่ถึงก็เป็นไปได้ไงนะครับ ไปลุ้นกันอีกทีนะ Handling แปดจุดเจ็ด นะฮะ Drivetrain เป็น Rear Wheel Drive นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง อาจจะ drift ได้ด้วย เอ้ย อาจจะโดนัทได้นะครับ ต้องไปลองบนพื้นหญ้าเนาะ Reward เจ็ดสิบสอง นะครับ per mile สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ฮะ และค่าตัวของเขาอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนบาท เป็นมูลค่าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ Robux นะ เออ ค่อนข้างแพงนะ ถ้าคิดเป็นเงินจริงเนี่ย หรือว่าเงิน Robux นะครับ เอาละ เรามา purchase กันเลยนะครับ อ้อ แล้วก็เกริ่นล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกันครับทุกคนฮะ เจ้ารถ Limited ที่มาใหม่หลายคันทั้งหมด แปด คันเนี่ย ผมก็จะพยายามเก็บเงินให้ครบแล้วก็ซื้อรีวิวให้ได้ทุกคันนะครับ จะพยายามทำให้ทันนะครับ มันเหลือเวลาอีก สี่ วันเนาะ เทปนี้ผมอัดวันคริสต์มาสพอดีนะครับ แต่น่าจะได้ลงหลังวันคริสต์มาส ก็หลังจากวันคริสต์มาสไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวทุกคนก็จะอ๋อว่าวันไหน ก็คือวันที่ทุกคนได้นั่งดูกันอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับ เข้าเรื่องของเรากำลังจะ purchase เลยนอกเรื่องนิดนึงนะครับฉันขอเลือกนาย Pagani Huayra R นะครับ สิบล้านห้าแสนลอยไปแล้วครับผมเอาละมาดูกันต่อที่ garage นะครับ เออเราก็ดูไปแล้วนี่หว่า ก็มาลองฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันเลยแล้วกันนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ย้ายมา โอ้โห เป็นยังไงล่ะ เสียงอย่างแน่นนะครับ เสียงตอนสตาร์ทนี่ก็วีด เสียงแบบไดสตาร์ทนี่โคตรดัง และก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง และสเกิร์ตหลังของเขานะครับผม ก็จะตกแต่งสีดำๆต่างๆ ก็จะเป็นคาร์บอนนะฮะ มาพร้อมกับลวดลายด้วยนะ ตัดกับสีเหลืองเทานะครับ ไฟสวยๆนะฮะ ฝากระโปรงนะครับ ด้านบนมีรูดักอากาศสไตล์ Pagani เนาะ และก็ด้านหน้านะครับ นี่เป็นตะแกรงนะครับเป็นเหมือนรังผึ้งนะฮะ ล้อก็ประมาณนี้ครับ ปั๊มเบรกใหญ่ๆนะฮะ ลู่ลมนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ มีกระจกข้างสวยๆนะครับ และก็ด้านท้ายท่อสี่รูเท่ๆอย่างนี้โคตรชอบนะครับผม เสียงในชีวิตจริงมันลั่นแป๊ดมากๆเลยนะ เจ้ายี่ห้อ Pagani เนี่ย แล้วก็ rear bumper นะครับ หรือสเกิร์ตหลังของเขาเนี่ยเป็นครีบนะครับ ลู่ลมอย่างดีนะ อืมอย่างเดือดอย่างเดือด โอเค ถอยหลังครับ แล้วก็เร่งครับ โอ้โห ดูดิ ดูเสียงครับ เอ้ย ไม่ใช่ดู ฟัง ฟัง เออ ฟังเสียงครับ อย่างจี๊ดนะฮะ เสียงมันเร้าใจฮะทุกคน เอาละครับทุกคนฮะ มาเหินกันต่ออีกนิดนึงแล้วกัน โอ้โห ดุม แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะขึ้นสะพานไฮเวย์ได้ไหมนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ โอ้โห สบายฮะ ชิวๆครับ เออ เอาดิ เอาดิ ทั้งจี๊ดทั้งแรงนะครับเอาละฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราก็เอาเจ้าคันนี้เนี่ยไปแต่งที่โรงงาน Factory อันนี้กันเลยนะครับความแรงมันจะได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมไม่เพิ่มนะ <laughs> พูดเล่นแต่งความสวยนะฮะความแรงเท่าเดิมครับแต่งเครื่องไม่ได้เนาะเจ้า map นี้แต่ว่าจะแต่งอะไรได้บ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูกันมาครับและในตอนนี้เราก็อยู่ในโรงงานแต่งซิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาแต่งยางกันก่อนเหมือนเดิมนะฮะต้องเป็นยางที่หนึบหน่อยนะฮะแล้วตอนนี้เครื่องรถเอ้ยแล้วตอนนี้รถเราอยู่บนแท่นเอ่อยกรถใช่ไหมสังเกตดูล้อครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวกดผิดล้อมันห้อยลงมาเลยนะ ดูสิตรงนี้มันดูแบบน่าเกลียดเลยนะครับเดี๋ยวเราใส่โช้คแล้วเดี๋ยวล้อมันจะยุบเข้าไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนะฮะแล้วก็ลืมให้ดูภายในเลยนะครับเนี่ยเจ้ารถคันนี้อุตส่าห์ทำภายในมาสวยมากเข้าไปดูกันนิดครับอ่านี่ฮะเบาะนะครับอันนี้เบาะนะครับแล้วก็มี roll bar แน่นๆทั้งคันนะครับหรือเรียกว่า roll cage ก็ได้นะครับมันเป็นเหมือนกรงเป็นท่อกรงนะครับภายในก็เต็มไปด้วยคาร์บอนนะครับและนี่พวงมาลัยเขาแล้วก็แดชบอร์ดนะฮะก็จะเป็นเหลี่ยมๆไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับเป็นสไตล์ของเจ้า map นี้เนาะเอาฮะใส่ยางนะครับ race tire นะครับ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมแล้วก็มากันต่อที่ดินสอประแจโอ้เฮ้อทุกคนครับแต่งอะไรไม่ได้เลยฮะนึกว่าจะแต่งสปอยเลอร์ได้นะแต่งได้แค่ล้อกับสปริงนะครับผมก็อ่ะก็นี่ฮะสปอยเลอร์เขานะครับใส่ของ custom ไม่ได้นะครับต้องใช้ original เท่านั้นเนาะโอเคมันก็สวยแล้วไงก็ก็โอเคนะครับผมนะอ่ะแต่งล้อก็ยังดีใช่ไหมครับล้อเดิมก็เป็นก้านๆนะก้านใหญ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีล้อก่อนแล้วกันจะได้เห็นลายล้อชัดขึ้นก็ใช้เป็นสีขาวก่อนนะครับอันนี้ก็คือล้อเดิมนะครับก็เป็นก้านๆธรรมดานะเราก็มาหาล้อแต่งดูนะครับอาจจะเอาเป็นอันนี้ไหมล่ะ เอ็กซ์ เอ็ม สองสอง นะครับผมนะนี่ก็เป็นล้อจากกิจกรรมคริสต์มาสนะครับมาดูกันต่อฮะหรือจะเอาเป็น ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับอันนี้ก็สวยนะ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็เป็นดาวนะครับเฮ้ยใช้ได้นะเอ่อหรือจะดูเป็น ซี ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับนี่ก็แนวแบบ racing นะฮะก็สวยดีนะครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เออนี่ก็เป็นแบบ muscle นะครับมีการ muscle นะล้อลายสไตล์รถ muscle แล้วก็ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็แนวล้อ บี บี เอส นะครับแล้วก็ ซี ซี ก็มีนะเป็นซี่บางๆเนาะบางกว่าของ original เขาเอาละฮะและล้อที่เราจะใช้นะครับน่าจะเป็นเอ่อน่าจะเป็น ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม ไหมครับหรือว่าจะเอาเป็น บี ศูนย์ ศูนย์ สอง ดี หรือ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอาละฮะต้องเลือกแล้วฮะขอสรุปนะครับผมเลือกใช้บริการเป็น ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วกันทุกคนก็เป็นก้านดาวนะครับอ่ะตามนั้นครับตามนี้นะฮะมากันต่อที่สปริงนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นเจ้าล้อเนี่ยมันจะยุบเข้าไปนะเดี๋ยวผมหามุมกันอ่านี่โอเคนะปึ๊บใส่ปึ๊บน่าจะยุบเข้าไปนิดนึงนะครับทุกคนดูเอ็กซ์ต้าไหมโอ้โหดูเอ็กซ์ต้าดิทุกคนมันล้อหลุดเลย เออตลกดีว่ะแล้วมันอยู่บนแท่นอันนี้ด้วยนะครับตัวอะไรนี่ปลาดุกหรือเปล่านี่ <laughs> อันนี้ให้ดูเล่นๆนะไม่เอาจริงหรอกโอเคครับเราต้อง extra roll นะครับเราใช้อันนี้ครับ install เรียบร้อยนะครับนี่ต้องอย่างนี้นะโอเคสวยมากันต่อที่สีนะครับสี body เปลี่ยนได้สองอย่างเนาะก็คือของเทากับสีเหลืองแน่นอนสีเทา body กับสีเหลืองแล้วก็ interior ก็สองส่วนเหมือนกันเจ๋งฮะ wheel ก็โอเคครับแล้วก็สีคาลิปเปอร์เอาฮะสี body ก็ลองใส่ดูหน่อยครับสีตัวรถเป็นเขียวแล้วเป็นยังไงฮะแล้วก็ตัดกับม่วงนะครับแล้วก็ภายในแดงนะครับผม แล้วก็ตัดกับน้ำเงินไหมฮะแล้วก็สีล้อนะครับอาจจะเอาเป็นสีชมพูเลยไหมฮะเป็นไงฮะแล้วก็ปั๊มนะครับแดงไปเลยครับหรือว่าเขียวก็ดีนะครับนี่ไปเลยฮะอ้าวโหเป็นยังไงแล้วทุกคนครับอย่างแป่นนะเออและนี่ก็คือธีมเขียวมะนาวม่วงชมพูแล้วก็มากับปั๊มเขียวแป๊ดนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งใหม่นะครับอันนี้เป็นเป็น demo ให้ดูนะครับเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันทุกคนผมจะตัดเป้งไปเลยนะสาม สอง หนึ่งเป้งเอาละครับทุกคนฮะแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงฮะเห็นความแตกต่างหรือเปล่าเอ่ยผมได้ทำการเปลี่ยนล้อจากล้อแต่งเป็นล้อเดิมนะครับก็ได้ทำการลองเลือกดูแล้วนะฮะและสรุปมันเคิร์นเนี่ยมันเหมาะแล้วนะฮะมันลงตัวนะครับทุกคนนี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับเป็นธีมดำแดงนะฮะล้อน้ำเงินปั๊มแดงภายในก็เป็นน้ำเงินแดงนะครับทุกคนมากับ roll cage ตัดสีขาวนิดนึงนะและก็จานเบรกก็เทาๆนะครับก็โดยรวมแล้วมันดูดุดันนะครับทุกคนฮะเหมือนรถ Batmobile เหมือนกันนะซึ่งผมก็คิดว่ามันเท่นะครับเนี่ยและก็ดูโหดด้วยนะครับเป็นยังไงล่ะมีความจี๊ดจ๊าดนะครับมีความมีสีสันแล้วก็ดุเข้มนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวออกไปดูด้านนอกกันหน่อยนะโดนแดดจะสวยขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะฮะแต่งเสร็จแล้วโหดูดีทุกคนรถอย่างเตี้ยนะฮะแล้วก็สตาร์ทเครื่องครับ โอ้โห ฟูตูมนะล้อสีขาวก็สวยนะครับแต่อันนี้ผมอยากทำให้มันมีการ contrast กันหน่อยนะครับในธีมแบบดุดันแล้วก็ colorful นะครับอ่ะออกมาจากโรงรถแล้วนะฮะไอ อ่าจอดโชว์หน่อยจอดโชว์หน่อยและนี่ก็คือธีมดำแดงครับล้อน้ำเงินนะภายในก็น้ำเงินไปด้วยนะชอบกันไหมล่ะครับทุกคนฮะถ้าชอบก็ Subscribe Like Share and Comment down below กันไว้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเครื่องของเขากันหน่อยแล้วกันนะครับไปลองใน drag กันครับไปกันยูฮู Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Street Drag นะครับผมนะสาม สอง หนึ่ง go อ่าออกตัวมานะฮะ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าเลยฮะดูนดูดูนยังไงฮะยังไงฮะ ขึ้นเวลาแล้วครับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่งหก วินะครับโอ้โหโคตรจะช้าเลยแฮะ <laughs> ปกติมันจะต้องต่ำกว่าเก้าวิไงรถที่ผมคาดหวังว่ามันควรจะแรงมันก็จะต้องต่ำกว่าเก้าวินะครับอันนี้มันเกินนะไอ้เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันอาจจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตหน่วงก็เป็นได้มาลองกันอีกหนึ่งรอบครับทุกคนฮะและนี่ก็คือล้อสีเทานะครับอืมมันก็สวยดีนะเหมือน Batmobile จริงๆนะ ตู นและทรงรถมันยาวๆนะทุกคน เออเตี้ยมากเลยนะเกือบจะติดพื้นอยู่แล้วอะเอาฮะอย่างไรฮะ แปดจุดเก้าแปดสาม วินะฮะเวลารอบนี้ดีกว่านะครับแต่ก็เกือบเก้าวิแหละนะฮะอีกเสี้ยววิเท่านั้นนะ <laughs> โอเคฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Drag Speed ของเขานะครับผมอยู่กันใน Drag Desert แล้วนะฮะและนี่ก็คือความเงาของรถเขานะครับเมื่อโดนแดดนะครับสีดำเนี่ยมันจะดูเงาเงาหน่อยนะทุกคน เออดูดิ เงานะฮะดำเงานะฮะ ออกมาแล้วฮะครึ่งทางแล้วแหละนะครับสองร้อยห้าเลยฮะ สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สามร้อยแล้วครับจบไปกี่วิฮะ สิบสามจุดสองสองสาม วินะครับตูมไปดิก็เป็นเวลาโดยเฉลี่ยของรถแรงทั่วไปนะครับก็จะอยู่ประมาณเนี้ยฮะเวลากลางๆนะครับสิบสามวินิดๆก็เรียกได้ว่า well done นะครับแต่ไม่ถึงกับ good job โอเคครับเอาละฮะทุกคนและในรอบนี้เนี่ยเราอยู่กันในเอ่อพวกอีเวนต์คริสต์มาสต่างๆนานานะก็เดี๋ยวไปลงเอ่อสนามคริสต์มาสให้ดูกันด้วยแล้วกันนะครับก็มาที่รูป candy นะฮะ Christmas Race นะครับเจ้าคนนี้มาลองใน Christmas Race กันสักหนึ่งรอบนะก็มีน้องคอมเมนต์ขอเข้ามานะฮะให้ทำเอ่อคลิป quest เจ้าพวกนี้นะครับโอ้โหผมก็ขออภัยด้วยนะฮะน่าจะไม่ได้ทำแล้วครับมันค่อนข้างใช้เวลาหานานนะครับแล้วผมก็เมาหัวมาทำไม่ทันจริงๆครับทุกคนแต่ก็หาดูได้ใน YouTube นะครับมีหลายช่องนะฮะที่ทำให้ดูนะครับผมก็ขอมาแข่งรถให้ดูก่อนแล้วกันนะครับซื้อรถ limited อะไรเงี้ย โอเคมาหนึ่งรอบนะฮะ มาดูกันนะ มันมีทั้งทางปูนทางดินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะได้ลงอุโมงค์ดินนะครับทุกคน ซึ่งก็เป็นอุโมงค์ที่หินมากๆนะครับอ๋อลาวเลยฮะมาแล้วครับลงไปแล้วครับโอ้โหดูดิดูดิครับเนี่ย มันเหมือนอย่างกับรถทามิยานะฮะ รถรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะโอ้โหแม่งโคตรมันคือตอนแรกอุโมงค์เนี้ยมันเป็นกลมนะครับทุกคนมันมันจะไม่ใช่มีเหลี่ยมๆข้างบนนี้นะจะไม่แบนนะมันเป็นกลม แล้วเวลาแข่งกันเนี่ยรถก็จะหมุนน่ะหมุนกลิ้งเลยแหละโอเคครับแล้วเราก็ทำเวลา best lap ไปที่ best lap หนึ่งรอบเนาะสามสิบห้าจุดห้าวินะครับเอาละครับและเดี๋ยวเรามาดูความเร็ว top speed ของเขากันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะรอบนี้ไม่ได้ลงด่าน highway around the map ให้ดูนะฮะ ก็มาขับกันเลยครับอยู่บนถนนทางตรงเลยนะฮะจะได้เห็นความเร็วสูงสุดของเขาอย่างแน่นอนครับเราคาดหวังว่าถ้าลงแล้วจะมีแตะสี่ร้อยนะครับเออลงสะพานนะฮะ ตอนนี้ยังไม่แตะนะครับแต่มันได้อยู่แล้วแหละนะครับความเร็วของเขาที่เคลมไว้คือสามร้อยเก้าสิบแปดนะฮะ แล้วก็ลงเนินแล้วลงอะไรเนี่ยต้องมีสี่ร้อยอย่างแน่นอนนะ มาดูกันนี่คือทางลงครับเอาละนั่นไงสี่ร้อยสามนะฮะโอ้โห รีดเค้น top speed แบบสุดนะฮะเอาบินหน่อยโอ้โหโอ้โห มากันต่อฮะตอนนี้เออผมได้ทำการปีนภูเขาขึ้นมาบนน้ำตกทีรอซูนะครับน้ำตกที่สูงที่สุดใน Car Dealership Tycoon นะฮะเออมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วพร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับผมนะดูครับดูดูฮะนี่ โอ้โห Batmobile ก็บินได้นะโอ้ รู้สึกว่าลืม burn ยางให้ดูนะครับเนี่ยคันนี้มันขับเคลื่อนสองล้อนะครับโอ้โห drift ให้ดูไปก่อน ขับเคลื่อนสองล้อใช่ไหมมาเดี๋ยวเรา burn ยางแล้วก็บินข้ามเลยนะเอาบนสะพานนี้แล้วกัน drift หน่อย drift หน่อยโอเคครับมา รอบมาแล้วครับโอ้โหจี๊ดแล้วฮะจี๊ดแล้วครับควันท่วมเลยฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับสามสองหนึ่งไปแล้วครับโอ้โหอย่างพุ่งเปิดยางแล้วมันจะพุ่งนะครับมันจะออกแบบวูบนะครับ <laughs> นี่อินครับอินกับความแรงของเจ้า Pagani Huayra R นะครับแล้วก็ขอบินหน่อยขอบินหน่อยโอ้โห ดูครับโอ้โหอย่างเท่นะฮะ เอาดิเอายิบโชว์หน่อยเออเป็นยังไงบ้างล่ะครับทุกคนฮะกับเจ้า Pagani Huayra R หรือชื่อในแบบนี้ก็คือ Pagani Huayra R นะครับ ชอบกันไหมฮะรถ limited สิบล้านนิดๆนะครับถ้าชอบก็ Subscribe Like Share and Comment down below กันไว้นะครับคลิปหน้าเป็นไรก็ฝากติดตามและก็ขอบคุณกันด้วยนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนฮะบ๊ายบายครับ วู้ฮู้